สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะสอนทุกคนนะครับไปหาตัว Spirit Shard กันนะครับทุกคน Spirit Shard เนี่ยคืออะไรนะครับนี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับเห็นปะอุปกรณ์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น Material ดิMaterial สำหรับการ Evo ตัวละครซึ่งมันสำคัญมากๆกับการ Evo ตัวละครของเกม Anime Last Stand มากๆเลยนะทุกคนเนี่ยก็จะมีระดับตั้งแต่ Common นะเห็นปะอันนี้ Common พี่มี 5,000 ใช่ปะทุกคนแล้วก็ระดับสูงสุดเนี่ยก็คือ Mythic นะครับแล้วก็รองลงมาก็คือ Legendary นะครับรองจาก Legendary ก็จะเป็น Epic นะครับทุกคนวิธีการหานะครับสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก่อนไปดูคลิปกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนมาอันดับแรกนะครับพี่แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับมาหาจาก Go Shop ตรงนี้ทุกวันเลยนะครับทุกคนเนี่ยพี่กดซื้อทุกวันนะครับเนี่ยก็คือไอ Go Shop ตรงนี้นะครับมันจะรีทุกๆ12ชั่วโมงนะครับทุกคนพูดง่ายๆว่า1วันไอเนี่ยมันจะรี2ครั้งนะครับหลักๆก็จะมือซื้อเป็น Spirit Shard กับ ที่รีต้นไม้นะครับเนี่ยก็เป็น Skill Tree Reset นะครับก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่จะมาดูบ่อยๆนะครับไอ้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะกดซื้ออยู่ตลอดนะครับทุกคนนะ ส่วนวิธีต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือ Battle Pass นะครับทุกคน Battle Pass เนี่ยเรานะครับถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะเคลมจากด้านบนนะครับรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีเป็นไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยเห็นปะก็จะมี Mystic Shard ให้แต่ว่าไม่ค่อยเยอะนะครับก็กดเคลมออไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเติมพรีเมียมนะครับด้านล่างนะครับพี่ไม่ได้เติมนะทุกคนพรีเมียมเนี่ยมันจะให้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยอันนี้8นะครับอันนี้8แล้วนะแล้วมีอีกเยอะนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้มันจะให้ reroll ด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้อีก8นะครับมันให้เบ็ดเสร็จน่าจะ40 50 อันอยู่มั้งทุกคน ไม่แน่ใจทุกคนก็ลองมานับดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับมันให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ20-30 อันหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะตันที่เลเวล50ถ้าใครมีกำลังทรัพย์หรือว่ามี Robux ก็จัดไปนะครับกดเติมไปได้เลยนะครับกด buy ตรงนี้ได้เลยหรือว่าไปซื้อร้านข้างนอกก็ได้นะครับทุกคนเนาะ ต่อไปนะครับทุกคนต่อไปนะครับก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหอคอยก็ได้เหมือนกันนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าหอคอยมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมทุกคนก็กดไปที่ Season Reward นะครับทุกคนนี่มันก็จะมีประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ไม่เยอะนะครับเนี่ยได้แค่3 Legend 15 เองนะต้องเล่นถึงชั้น70เลยนะครับถึงจะได้นะครับทุกคนเนี่ยแต่ว่าพี่เนี่ยเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอันนี้ยังเปิดไม่ได้เลยนะวูดนินจาอะไรนะครับทุกคนโอเคทุกคนต่อไปวิธีต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ teleport ไปที่ Challenger ได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับทุกคนเข้าไปเล่นได้เลยนะครับมันจะมีโอกาส drop Mythic ด้วยนะครับคือพี่ก็ AFK อยู่บ้างนะครับนะแต่ว่ามันก็ได้ Legend เนี่ยค่อนข้างดีนะแต่ว่า Mythic เนี่ยไม่ค่อยออกนะครับพี่แนะนำว่าให้ทุกคนเข้าไปเล่นเลยนะครับถ้าเกิดด่านไหนเนี่ยที่เป็น speed เนี่ยดีมากนะที่มันเขียนว่า speedy นะครับทุกคนด่านนั้นนะมันจะเล่นจบเร็วนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน AFK ได้เกือบจะทุกด่านเลยนะครับทุกคนหรือไม่ทุกคนก็ลองไป AFK Story ดูก่อนก็ได้นะครับนะถ้าเกิดอันนี้คือกรณีคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับก็ปล่อย auto click AFK กันไปยาวๆเลยนะครับทุกคนอันที่พี่แนะนำที่สุดก็จะเป็น Desert Village ที่เป็น Speedy นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็น Hollow Dimension ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นด่านเดียวกับที่เราฟาร์มตัวเจ้าแคปซูลของเรนโงคุก็ได้นะครับ มันมีหลายด่านที่ AFK ได้แล้วนะครับ Water Park นี่ก็ได้นะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูก่อน ถ้าเกิดมีจุดให้วางตัวก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลานะครับ แล้วอยากเล่นนะครับ ทุกคนนะ แล้วอยากเล่นแบบได้ไวๆอ่ะคือกูต้องได้วันนี้นะครับ ทุกคน นี่เลยครับ ทุกคนไปที่ item นะครับ แล้วก็ไปที่ portal นะครับ ทุกคน อ่ะให้ทุกคนพิมพ์หาในกระเป๋านะครับว่าTRO แล้วกันนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่านี่ TRO นั่นก็คือประตู summer เก่านั่นเองนะครับ มันจะคือว่าTropical Paradise นะครับ คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยหาประตูนี้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้เป็นประตูกิจกรรม summer เมื่อเดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับ พี่จำเวลาแน่นอนไม่ได้นะครับ ทุกคน ก็จะเป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกับตัวละครเทพเงานั่นแหละนะครับ ก็คือตัว Shadow นะครับ ทุกคน ให้เราเข้าไปเล่นอันนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะครับ ก็เล่น tier 5นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าประตูเนี้ยมัน trade ให้กันได้หรือเปล่านะครับ ถ้า trade ให้กันได้นะ ทุกคนก็ไปหาขอหรือไปหาซื้อจากคนอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปเล่นกับคนอื่นมันก็จะมีโอกาสได้ประตู 5 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นประตู 5 ที่เป็นอันไหนดีวะที่มันง่ายๆเป็นนี้ละกันทุกคนเนี่ย Tower Limit นะครับทุกคน ก็กด activate ไปนะครับ มันจะเล่นได้ทั้งหมด 6 คนนะครับทุกคน คือคนที่เป็นเจ้าของประตูเนี่ยจะการันตี drop ประตู tier 5แบบ 100%นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เข้ามาเล่นด้วยเนี่ยโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์พี่จำไม่ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวกดสตาร์ทเล่นให้ดูนะครับทุกคนนะ โอเค ทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันบรรยากาศก็จะเป็นเหมือน summer ทะเลทรายแบบนี้นะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ พี่ก็จะวางตัวนี้ก่อนเลยนะครับนะทุกคน พี่ก็จะวางตัวนี้ก่อนเลย จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ skin summer นะครับ มันจะมีการเพิ่ม damage ให้ตัวละครด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครตัวละครที่แบบ over damage ไปแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คงไม่จำเป็นนะครับ ทุกคนนะอันนี้มีเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะมี 15 wave หรือ 20 wave เนี่ยแหละทุกคน อันนี้ก็เล่นไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีบอสด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่พี่เล่นไปสัก wave ท้ายๆเลยดีกว่านะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็แค่ใช้ตัวทัสึมากิ buff Overlord ฟาร์มได้ชิวๆอยู่นะครับ แล้วก็อัพเงินไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนประมาณนี้นะ ชิวๆไปนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ก็มาถึง wave 15 แล้วนะครับ มันน่าจะมีแค่ 15 wave นะครับทุกคนก็ถ้าใครมีตัวละครที่โคตรเก่งเนี่ยมันก็จะเล่นชิวๆอยู่แล้วนะครับนะไม่จำเป็นต้องใส่ skin อะไรมาก็ได้นะครับ มันจะมีบอสนะครับเห็นปะเลือดบอสนะครับอยู่ที่ 1B กว่าๆนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะอ่ะก็มี 15 wave ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เมื่อเราเล่นจบนะครับเห็นปะพี่ก็จะได้เป็นตัว Spirit Shard Epic Shard นะครับบางทีเนี่ยมันจะได้เป็น Legend นะครับแต่รอบนี้ไม่ได้ไม่รู้ทำไมนะปกติจะได้ Legend ตลอดนะแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของประตูอย่างที่พี่บอกนะครับมันก็จะ drop tier 5มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเล่นกับเจ้าของประตูเนี่ยโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์พี่ไม่แน่ใจแต่มันมีโอกาสได้ tier 5เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราอยากเล่นต่อเรากด View Portal นะครับทุกคนแล้วก็เราก็ไปเลือกประตู tier 5อีกได้นะครับทุกคนนะอ่ะอันนี้เหมือนจะค้างนะครับพี่กด View Portal ไปนะครับทุกคนเนี่ยเราก็สามารถเลือกประตูจากตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า พี่ไม่ได้เล่นต่อนะครับ เดี๋ยวเรากดออกไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้นะครับทุกคนเนาะโอเคครับทุกคนเรามา recap วิธีการหาอีกรอบนึงนะครับผมวิธีการหาเนี่ยที่แบบเร็วที่สุดนะครับก็คือการเล่นประตูนะครับนะต้องเป็นประตู summer นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับชื่อประตูเนี่ยก็คือ Tropical Paradise นะครับตรงนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเทรดได้หรือเปล่า ถ้าเทรดได้ทุกคนไปหาซื้อหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนที่มีประตูนะครับจะเล่นได้ทั้งหมด 6 คนนะครับเป็นประตูเก่านะครับต้องไปหาเทรดนะครับมันไม่สามารถหาเองได้ในเกมนะครับทุกคนเนาะประมาณนี้อันนี้จะเป็นวิธีที่หาตัวเร็วที่สุดนะครับหาตัว Spirit Shard เร็วที่สุดนะครับจากนั้นนะถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็แนะนำเป็น Challenger นะครับทุกคนก็มา AFK Challenger กันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือไปซื้อที่ Go Shop นะครับทุกคนนะส่วนไอ้ตรง Battle Pass เนี่ยต้องเป็นสายเติมนะครับส่วนไอ้ตรงหอคอยมันก็ได้น้อยนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าจะเล่นหรือเปล่าละกันนะครับทุกคนนะBattle Pass เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีตังค์นะครับก็แนะนำให้เติมพรีเมียมก็ได้นะครับได้เป็น Mythic หลายอันอยู่นะครับทุกคนจากนั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการ Convert กันนะครับว่า Convert ตรงนี้เนี่ยทำยังไงนะครับทุกคนสมมติว่าพี่เนี่ยมี Legend เยอะมากๆเลยทุกคนแต่ว่าพี่ไม่มี Mythic เลยพี่จะทำยังไงนะครับทุกคนให้เรานะครับใส่เลข5ไปตรงนี้นะครับนะใส่เลข5ไปที่ตรงนี้จากนั้นนะครับคลิกไปที่ Legend ข้างบนนะครับเห็นปะมันก็จะบอกว่า Legend 5 อันนะครับสามารถ Convert เป็น Mystic Shard เนี่ยได้ 1 อันนะครับทุกคนอารมณ์ประมาณนี้เข้าใจปะถ้าเกิดว่าตัวไอ้นี่นะครับ 5 อันของ Legend นะครับสามารถเป็น Common ได้600 กว่าอันนะครับประมาณนี้ทุกคนนึกออกปะ5 อันของ Legend สามารถเป็น Epic ได้ 25 อันประมาณนี้ทุกคนเข้าใจอารมณ์นี้ปะหลักๆคนคงหานะครับเป็น Mythic กันซะมากกว่านะครับเดี๋ยวพี่จะ convert ให้ดูนะครับทุกคน พี่จะใส่สักใส่5นี่แหละใส่เลข5แล้วก็กดเลือก2อันนี้นะครับเห็นปะกดที่ Legend กับ Mythic ด้านล่างนะครับแล้วก็กด Convert นะครับเห็นปะก็จะสำเร็จนะครับพี่มี Legend 200 กว่าอันนะพี่ก็กดได้อีกนะครับเห็นปะเนี่ยถ้าพี่อยากได้พี่ก็กดไปนะเห็นปะ หรือว่าพี่จะใส่เป็น20เลยก็ได้นะครับแล้วพี่ก็กด Legend 20พี่ก็จะได้เป็น Mythic นะครับทั้งหมด4อันเห็นปะพูดง่ายๆว่า Legend 5 อันนะครับเท่ากับ Mystic Spirit 1 อันนะครับทุกคนก็มา Convert ตรงนี้กันได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยพี่ Mythic drop ยากจังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปหา Epic มาหรือว่าจะไปหาตัวLegendary มาก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าตัว Epic ต้องใช้กี่อันวะถ้า Epic 100 อัน Epic 100 อันจะได้ตัวนี้ 4 อันแปลว่า Epic 25 อันอ่ะ Epic 25 อันนะครับเท่ากับ Mythic 1 อันนะครับก็ convert ไปดิพี่มี Epic เท่าไหร่วะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่มี Epic เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนเดี๋ยวพี่มี Epic เยอะป่ะวะ Epic โหพี่มี Epic ต้อง300 กว่าเห็นไหมทุกคนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับส่วน Legend พี่มี200 กว่าเนี่ยพี่ก็สามารถมา convert เป็น Mythic ได้นะครับทุกคนประมาณนี้โอเคไหมประมาณนี้นะครับหลักๆวิธีการ convert แล้วก็วิธีการหานะครับทุกคนเนาะโอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่ายังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ